เขมรเจ็บจี๊ดค่ะ ปารีสคอนเฟิร์มของสยามบนโมเดลปราสาทบายนค่ะ
นี่คือปราสาทบายน มันสวยงามมากเลยครับ ดูสิมีหอคอยตั้ง สี่สิบเก้า หอ บรรพบุรุษชาวกะมีของเราสร้างไว้ยิ่งใหญ่ น้ำตาผมจะไหล ที่ได้มาเห็น
อินฟลูเขมรนะคะถึงกับน้ำตาไหลคุณผู้ชมกำลังบรรยายความยิ่งใหญ่ของโบราณสถานกัมพูชาอยู่ดีๆขณะที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ชื่อดังที่ปารีสนะคะแต่แล้วต้องช็อตฟีลค่ะเจอตอกด้วยหลักฐานเต็มๆนะคะกับการแปะป้ายชื่อสยามค่ะที่โมเดลปราสาทบายนถือว่าเป็นการคอนเฟิร์มแรงๆจากเจ้าอาณานิคมโดยตรงละค่ะที่เห็นในคลิปคุณผู้ชมคือโมเดลจำลองปราสาทบายนนะคะที่แสดงให้ชมในพิพิธภัณฑ์กีเม่กลางกรุงปารีสค่ะเขาระบุชัดเจนนะคะว่าปราสาทแห่งนี้เป็นของสยามค่ะซึ่งพ่อหนุ่มอินฟลูเขมรคนนี้นะคะที่น่าสงสารเนี่ยเขาก็กำลังบรรยายอย่างภาคภูมิใจเลยค่ะถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรโบราณค่ะรวมถึงโมเดลปราสาทอันนี้นะคะที่สวยงามนะคะเขาบรรยายอยู่ในกรุงปารีสคุณผู้ชมแล้วก็พูดว่านี่คือปราสาทบายนที่บรรพบุรุษของเรานี่สร้างเอาไว้ยังไงล่ะครับสวยงามจริงๆโอ้โหน้ำตาผมจะไหลที่ได้มาเห็นพอถึงตรงนี้คุณผู้ชมสายตาและกล้องก็จับไปตรงคำว่าสยามนะปรากฏอยู่ชัดเจนค่ะคราวนี้เล่นเอาช็อกไปเลยค่ะเพลงธรณีกันแสงขึ้นเลยเชียวแล้วเขาก็เดินหันหลังไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะปล่อยให้คนดูในตีความว่าไอ้ที่ว่าน้ำตาผมจะไหลนี่มันไหลเพราะอะไรกันแน่เอาจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ว่านำเอามาเล่าใหม่มาแชร์กันอีกครั้งนะคะเพราะว่ามันมีประเด็นเดือดจากการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเกิดขึ้นค่ะอีกทั้งการอ้างสิทธิ์แบบหน้าไม่อายนะประสาทเคลมโบเดียเนี่ยนะคะประกอบกับที่เพจ Bangkok I Love You ค่ะก็โพสต์แบนเนอร์แล้วก็ข้อความนะคะผ่านโลกโซเชียลด้วยถึงประเด็นโมเดลจำลองปราสาทบายนนะคะแห่งนครธมค่ะตั้งตระหง่านอยู่ในพิพิธภัณฑ์กีเม่กลางกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะตรงนี้แหละก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมากับป้ายด้านหน้าระบุชัดเจนนะเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยนี่แหละแปลได้ว่าปราสาทเขมรอังกอร์ธมเนี่ยแล้วก็มีคำว่าสยามอยู่ตัวเบิ่มเลยนะคะและที่เด็ดที่สุดค่ะก็คือการระบุปีเอาไว้ชัดเจนนะคะว่าโมเดลนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะมาเทียบพศนะก็ตรงกันกับ สอง พันสี่ร้อยสี่สิบสอง ค่ะ แล้วตอนยุคนั้นน่ะมหาอำนาจก็ยังรุ่งเรืองอยู่นะคะ ยุโรปเนี่ยครองอินโดจีนค่ะ แล้วก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการแบ่งเขตแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะ ที่ต่อมาเนี่ยก็ถูกดัดแปลงให้เป็นยุคล่าอาณานิคมโดยฝรั่งเศสค่ะ โมเดลนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคนไทยสร้างนะคะ แต่ว่าสร้างโดยกัปตันเอฟิลอสค่ะ วิศวกรชาวฝรั่งเศสที่ทำงานสำรวจในอาณานิคม แล้วก็ถูกนำไปจัดแสดงเอาไว้ที่ยุโรปนะคะ โชว์ความรุ่งเรืองของศิลปะเขมรในสยามต่อชาวตะวันตกนั่นเอง อ้าวเขาก็ถามนะคะที่เพจบอกว่า แล้วยังจะบอกอีกไหมว่าสยามไม่เกี่ยว ภาพนี้เนี่ยกลายเป็นหมัดตรงจากอดีตที่ชัดเจนที่สุดว่าในยุคที่มหาอำนาจฝรั่งเศสยังมีบทบาทอย่างเต็มที่ ก็ยังยอมรับว่านครธมและปราสาทบายนเคยอยู่ในปกครองของสยาม เมื่อเจ้าอาณานิคมยังพูดความจริงเลยในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วทำไมบางคนวันนี้เนี่ยถึงยังบิดเบือน แถมด้วยทางเพจเขาส่งท้ายนะบอกว่าบทเรียนจากประวัติศาสตร์ ระบุว่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสก็บีบบังคับไทยให้ยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ต่อมา สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ไทยถูกยึดดินแดนอีกหลายส่วน รวมไปถึงพัตบอง เสียมราช แล้วก็ศรีโสพล ซึ่งก็มีนครวัดนครธมอยู่ในพื้นที่นั้น แต่ก่อนหน้านั้นดินแดนเหล่านี้เนี่ยเคยอยู่ในภายใต้การปกครองของสยามมาก่อน ตามระบบเจ้าประเทศราช ถึงเวลาแล้วที่จะคืนความจริงให้ประวัติศาสตร์ ภาพโมเดลจำลองในพิพิธภัณฑ์กลางปารีสนี้ไม่ได้เป็นเพียงงานศิลปะ แต่นี่คือหลักฐานทางการเมืองที่ยืนยันความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ของอาณาจักรเขมรกับกรุงสยาม แล้วจะมีใครกล้าเถียงกับฝรั่งเศสเมื่อกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อนได้อีก เมื่อเจ้าอาณานิคมยังบอกเองว่าเขมรอยู่ในสยาม แล้ววันนี้ใครกันแน่ที่เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่